ข้อโซ่ลำใหญ่ได้เออเสนอเห็นว่าใส่บึงลำใหญ่เพื่อนโอ้โหข้อซีมละบอกข้อตัดเถอะบอกดอกบอก๊อบปีนี้เป็นยังไงอืมหอมปลาสุกด้วยุคครับมีรสหวานนะอันนี้คือวันเนื้อใหญ่ยไยไฟนี่นะ đi đi hăng cứ đôi tư này yeah. bát là bát là hạt bò kinh lái bò đại dù mình chỉ cắt bát uhm, được uhm, phản nè anh đi phản đi đồ nó nó ấm cái bát là đấy ở bên to lúc salmon món chắc bố, bó lên thì cắt bát bộ làm mày เท yeah. oh, ่านทุกคนเฮียโอ้ได้หน้าไม้หอมเนี่ยหน้าไม้กระบอกเลยล่าไอ้หน้าไม้สงไห่อะลำใหญ่โอ้ตาสะอ้อนเนาะุนะปีนี้ลำใหญ่เป็นดกวัน่เห็นว่าโอ้หน้าไม้กระไรเนาะโอ้โอ้เอาหน้าไม้ไปกินเลยเนาะไปกินตัวไปแกล้งบอกบอแกงว่าขันปเะ็ดอั n นอนนอนน่นไว้แหนนอนเยอะมันแกล้งบอกมันบอกคอยมันแกล้งเกี่ยวกับเสพ มือนี้มูนคงสึกว่าบยักษ์แก่ทุกคนแต่ประมาณสออ่อออนลำใหญ่ซอยกันก่อนโอ้พืชเราคะเขาจะเป็นหมกเออหมกแสบหมกแสบออนซอนลำใหญ่เคลียดได้เป็นไล้านเลยลำใหญ่นะเดนอาคำนี่พี่ปลาดุกเลย ธนาคารมีดกไล่ลำใหญ่ลำยอกลำยอกลำใหญ่ออนซอนแม่ค่อยเอาหน่อไม้นี่เลวก็เอาดุแล้วนะเอาหน่อไม่อนอนซอ,อนทุกนะทุกคน <S <S โอ้ อุดมสมบูรณ์แถววะอีกตึ้มเป็นทิศอนนี้จ uh uh ึงเซียนแสบตัวนี้ก็จะเป็นอันนั้นเนี่ยนอนอนั่นเนาะนอกิมสูงตัวเนี่ยตัวนี้เถาสีบริกินนอมันสเห่อเอาจ้งเป็นไม้เพื่อออกแรงต่อไปนี้มันสีใดแบบอัน เกิดเกิดไล่เห็นนะเนาะเออหมืนเตกนอไร้นั่นแหละมาณนีได้ทุกคนเลยได้นไม้ไปแล้วหนูนอนยกกอดนอนสงไรนอนสนอไม่เลียงนอสร้านไผ่บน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 นอจริงสูนบนบนบนนบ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 บนนนบอนบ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 นะนอนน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 